สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็บังเอิญมันมีกระแสมาสักพักหนึ่งครับกรณีที่มีประเด็นเกี่ยวกับ รถนะครับที่มันเป็นน่าจะเป็นรถจากประเทศไทยหรือเปล่านะครับมีทะเบียนเป็นเลขไทยเนี่ยนะครับแล้วข้ามไปใช้บริการในโรงพยาบาลฝั่งลาวไม่แน่ใจว่าเขาได้มงได้เมียหรือเขามาซื้อในประเทศหรือมันเกิดเหตุการณ์อะไรก็ไม่รู้นะครับทำไมเออชาวลาวถึงมีรถทะเบียนไทยไปโผล่ในประเทศลาวช่างหัวมันนะครับแต่นะครับแหมประเด็นมันก็คือว่ามันมีกรณีที่เออห้ามเข้าไปจอดในโรงพยาบาลนะครับว่าตายแล้วนะครับหรือที่ชาวลาวเรียกกันว่าโฮงหมอนั่นแหละครับเพื่อนในแอดมินก็ไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับเกี่ยวกับเอ่อคนลาวที่เขารู้สึกเอ่อสมน้ำหน้านะครับคนที่มีเลขทะเบียนรถจากภาษาไทยนี่นะครับโอ้ตายแล้วประสาทเสียพูดยากเหลือเกิน <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโปนมาตายแล้วเขาก็เยาะเย้ยถมถุยกันนิดนึงนะครับไอ้แอดมินก็เลยอยากเอาคอมเมนต์เนี่ยมาฝากกวนมึนตัวยงนะครับเช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกันนะครับไอ้แอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> โอ้ยมันสิเป็นแนวไหนความคิดเห็นที่หนึ่งสมน้ำหน้าพวกขี้ข้าคนไทย <laughs> โอ้โหตายแล้วไอ้งามไส้ คนลาวด้วยกันหรือเปล่าไอ้แอดมินไม่แน่ใจนะครับทำไมต้องมาสมน้ำหน้าเยาะเย้ยอะไรซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เข้าใจครับว่าบางทีไอ้กรณีต้องการข้ามมาเป็นแรงงานเพื่อทำมาหากินอันนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับแต่แอดมินค่อนข้างจะรังเกียจครับกรณีที่ไอ้นักการเมืองของเราเนี่ยนะครับชอบไปร่างข้อบทกฎหมายแล้วไปผลักดันต่างด้าวเข้ามาล้างผ่านงบประมาณภาษีกูแค่นั้นเองครับเพื่อนๆจริงๆควรจะจำกัดแรงงานต่างด้าวหน่อยช่างหัวมันนะครับเอาไม่เป็นไรนะครับไม่อยากเข้าประเด็นการเมืองนะครับแต่นะครับจริงๆเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชาติด้วยกันก็น่าจะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันนะครับโอ้ตายแล้วนะครับแหมคนลาวเนี่ยอยู่ยากนะครับ <laughs> โอ้โหเรื่องของมันช่างหัวมันเราไม่เกี่ยวเราฮาอย่างเดียวนะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาโปนความคิดเห็นที่สองเกิดเป็นซาวลาวทำไมไม่ใช้ทะเบียนรถสปปลาว โอ้โหไอ้งามไส้แล้วกูจะไปรู้ได้ยังไงนะครับเพื่อนแหมก็เราเป็นชาวไทยเรายังงงเลยว่าเฮ้ยแหมมันมีคนลาวใช้รถเลขทะเบียนไทยได้ยังไงวะอ่ะไม่เป็นไรนะครับเผื่อเขาได้ผัวไทยนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็สาวลาวเขามักหนุ่มไทยอยู่แหมตายเลยปากกระดาประเทศไทยอย่างนั้นอย่างนี้แต่บอกตรงๆแม่งไม่เคยหลุดพ้นจากบ้านเราเมืองเราไปสักทีเลยวันดีคืนดีก็มาเต้นถางแข้งถางขาอยากได้ผัวไทย <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาโป้น
ความคิดเห็นที่สามถ้าผู้ป่วยเป็นชาวไทยต้องห้ามเข้ามาใช้บริการในโรงหมอเหมือนกันฝากพรรครัฐพิจารณาด้วย
<laughs> โอ้โห มันยังมีคนไทยโง่ๆไปใช้บริการรักษาในประเทศลาวเหรอครับเพื่อนไม่มีหรอกนะก็มีแต่ลูกหลานชาวลาวเท่านั้นที่ข้ามมาอยู่มาเกิดมาเรียนมาโตมาทำงานอยู่ฝั่งไทยเนี่ยครับเพื่อนๆกลับไปใช้บริการบ้านตัวเองนะครับคนไทยเขาไม่ไปหรอกโอ้กันดารจะตายห่าพวกมึงยังมีหน้ามานั่งอวยกันเองนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับสลาดส่องใส <laughs>
ความคิดเห็นที่สี่ต้องห้ามรถทะเบียนไทยวิ่งในถนนสปป.ลาวทุกสนิท
โอ้โห เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนโอ้ตายแล้วก็บอกแล้วไม่มีคนไทยคนไหนเขาโง่ไปเที่ยวหรอกนะครับก็มีแต่ไอ้คนที่มีเชื้อสายลาวนั่นแหละแหมตัดสัมพันธ์ไม่ขาดบางทีก็คิดถึงบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะแหมอยากไปเยี่ยมไปเยือนไปดูหน่อยพอไปถึงโอ้ยตายแล้วเจอถนนกันดารนะ ออกจากเมืองได้นิดเดียวโอ้โหมีแต่บอกตรงๆไม่ใช่ลูกลังนะครับอันนั้นนะขี้โคลนล้วนๆนะครับ <laughs> โอ้โห แหมมันซื่นสมสมเสยเหลือเกินนะครับกับการพัฒนาประเทศนะครับให้ชาวแกวปกครองนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้รอดตาโปนแต่ก็ดีแล้วนะครับที่มีชาวแกวมาปกครองครับเพื่อนเพราะอะไรนะครับเอาเดี๋ยววันข้างหน้ามันเจริญมากๆมันยิงจองหองมันด่าเราครับเพื่อนโอ้นี่ขนาดมันลำบากกันดารขนาดนี้มันยังว่าเราไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งทั้งที่เราเนี่ยช่วยแม่งมาตั้งไม่รู้กี่สิบปีแล้วนะ <laughs> โอ้โห
ความคิดเห็นที่ห้าถ้าฝั่งไทยดีทำไมไม่รักษาโฮงหมออยู่ฝั่งไทยข้ามมารักษาทำไมในฝั่งลาว
น้ำตากูจะไหลนะครับ พวกขี้ข้าคนไทย <laughs> โอ้โห อันนี้จริงครับเพื่อนๆบอกก่อนนะครับต้องด่าไอ้คนพวกนี้แหละครับเพราะมันทำให้ประเทศเราอับอายครับเพื่อนมันเอารถทะเบียนเลขไทยไปทำไมนะครับโอ้ตายแล้วไอ้ปัญญาอ่อนนะครับเพื่อน
คุณเป็นคนลาวคุณก็ซื้อรถทะเบียนฝั่งลาวก็ได้นะครับแหมก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องเอารถทะเบียนไทยไปให้คนลาวมันด่าเอาครับเพื่อนนั่นหมายความว่าอะไรครับบางทีบางครั้งนะครับไอ้นี่มันอาจจะเป็นคอนเทนต์ให้คนไทยถูกคนลาวด่าฟรีๆแล้วคนลาวก็คิดว่าอุ้ยเนี่ยแหมประเทศไทยหมอไม่เก่งหรอกขนาดแหมเนี่ยรถทะเบียนนะยังมารักษาอยู่ฝั่งลาวเลย <laughs> ทางทางที่ไอ้เจ้าของรถเนี่ยมันก็พูดภาษาลาวอยู่นะครับโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่หกบ่ถูกปรับไหมก็บุญหัวเจ้าของแล้ว
<laughs> น่าจะปรับมันเยอะๆหน่อยครับเพื่อนจริงๆควรจะยุยงเลยนะครับให้ปรับเพราะอะไรล่ะครับเอาก็มันลดเลขทะเบียนไทยอ่ะแล้วคุณไปวุ่นวายไปป้วนเปี้ยนอะไรอยู่บ้านเขาเมืองเขาให้เขาด่าเอาเขาไม่ได้ด่าแต่คนลาวนะครับโน่นเขาด่ามาคนไทยนี่นะครับแหมเขาสมน้ำหน้ากันเยอะแยะจะตายนะครับโอ้ประสาทกูจะเสียนะ <laughs> ไอแอดมึนบอกเลยนะครับไม่ไว้ใจคนลาวทั้งนั้นครับเพื่อนเพราะไอ้พวกนี้ชอบทำคอนเทนต์น่าสงสารชอบมาชื่นชมประเทศไทยแล้วลากไปให้คนลาวเนี่ยมันเกลียดเรามันด่าเราครับทั้งทั้งที่หากว่าไอ้คอนเทนต์ลาวเหล่านี้นะครับมันไม่มาสร้างมันไม่มาอวยเนี่ยคนลาวมันก็ไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ได้มาสนใจอะไรเราหรอกนะครับไอ้พวกนี้ชอบไปเปิดประเด็นนะครับให้ไอ้คนลาวบางกลุ่มเนี่ยมาด่านะครับคนไทยแล้วก็บอกว่าอุ้ยเนี่ยลาวดีกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ดีกว่าก็ดีไปนะครับรบกวนก็ช่วยอพยพกลับไปด้วยนะครับโอ้แรงงานต่างด้าวเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับน้ำตากูจะไหลไอ้โร่ตาปอน
อ่าขออนุญาตเสริมเป็นความรู้นิดนึงนะครับต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงเกลียดคอนเทนต์ลาวครับเพื่อนเพราะว่ามันมาทำคอนเทนต์ด้วยภาษาไทยแล้วมันก็ให้คนลาวนี่แหละครับที่มันอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคอมเมนต์ด่าทอประเทศลาวด้วยภาษาไทยครับเพื่อนคนลาวเขาไม่รู้เขาคิดว่าคนไทยไปด่าเขาทั้งทั้งที่คนไทยเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าโทษเลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนนี่แหละครับเป็นที่มาที่แอดมินบอกว่าอย่าไปสนับสนุนคอนเทนต์ของลาวนะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้อี
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
พีนี้แอดมินกราบขอบพระคุณอ้วนมึนตัวยงทุกท่านนะท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วขอตัว